ครับผมสวัสดีครับผม ชมง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับ ไม้พยูงนะครับท่าน เป็นพยูงดำดำลายไฟนะครับ แดงลายสวยๆนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดทาง เฟซบุ๊ก นะครับคมกิจสัวประโคนนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ แปด สาม สาม นะครับผม ตามนี้เลยนะครับนี่สนใจตัวไหนก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ มีหลายแบบหลายทรงหลายขนาดนะครับผม มาชมงามแรกกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นพยูงดำอมน้ำตาลนะครับ นี่เป็นทรงตูดมดนะครับตัวนี้ สวยงาม เป็นพยูงลายดำอมน้ำตาลนะครับสวยๆนะครับผม ไม่มีตำหนินะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวนี้ก็ไม้พยูงนะครับเป็นดำลายไฟตรงตูดมดนะครับ สวยงาม ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับชอบแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม งามที่สามนะครับเป็นพยูงดำนะครับผม ดำอมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ สวยงามนะครับผม เป็นไม้มงคลนะครับผมไม้พยูงนะครับ ซื้อใช้งานก็ได้นะครับผมซื้อเก็บสะสมก็ได้นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมตามป้ายนี้เลยนะครับ เฟซบุ๊ก ก็คมกฤษสัวประโคนนะครับผม ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ แปด สาม สาม นะครับผม เบอร์โทรนี้เลยนะครับผม นี่งามที่สามนะครับเป็นพยูง ดำอมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม สวยๆไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงาม สอบถามกันได้นะครับผม สอบถามกันได้นะครับเช่าแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นพยูงดำ ลายไฟครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ส่งไทยๆนะครับผมว้าวๆนะครับ ว้าวๆลายสวยๆไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลายแบบหลายทรงนะครับชื่นชอบผลงานชิ้นไหนก็สอบถาม กันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นพยูงดำนะครับเป็นดำสนิทเลยนะครับผม ตัวนี้สวยๆนะครับเงาเงา สวยๆเงาเงาเลยนะครับ ชื่นชอบผลงานชิ้นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้เป็นพยุง ลายนะครับ ลายอมน้ำตาลนะครับ แต่ว่าลายสวยงามนะครับ ทรงไทยๆนะครับผม งอนๆว้าวๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม ชื่อ Facebook ก็คมกฤษสัวประโคนนะครับ ตัวนี้เป็นพยุงแดงนะครับแดงลายสวยงามนะครับ ทรงไทยนะครับตัวนี้ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียด เข้ามาได้นะครับผม รับทำเป็นงานสั่งทำก็ได้นะครับ พยุงลายสวยๆนะครับ เน้นไม้พยุงนะครับผม ตัวนี้เป็นพยุงดำนะครับ เป็นพยุงดำนะครับผมทรงไทยว้าวๆเหมือนเดิมนะครับ ดำสนิท ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับเป็นทรงไทยไทยโบราณนะครับตัวนี้ ไทยโบราณลายสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม สนใจผลงานชิ้นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ก็ คมกริชสัวประโคนนะครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ แปด สาม สามนะครับตามนี้เลยนะครับผมไลน์ก็ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ แปด สาม สามนะครับ ชื่นชอบผลงานชิ้นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมซื้อไว้ใช้งานหรือว่าเก็บสะสมก็ดีนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม